คุณพระ สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอยู่กับเกมสามก๊กโมเอะกันอีกเช่นเคย โอ้โห บอกเลยว่าหลังจากที่ทำคลิปรีวิวไปนะ เฮ้ย ได้รับการตอบรับดีมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยสนใจเกมนี้มากๆนะคะ แล้วบอกเลยว่า <laughs> kukku ก็ติดเช่นกันนะ นี่ยังเล่นมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้ก็คือเลเวล ห้าสิบสอง ไปแล้วเนี่ย <laughs> ด้วยความติดรุนแรงมากสำหรับเกมนี้นะ คือ ลองดูดิ โอ้โห ตัวละครนี่คือแบบ ตอนนี้คือเต็มยศมากๆ ก็มีหลายๆคนนะ request เข้ามาว่าแบบ เฮ้ย เราจะเล่นให้มันเก่งได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ kukku ก็เลยจะมาเจาะลึกนะคะ วิธีการจัดทีมนะของเกมนี้นะคะ เวลาที่เราจะเอาไปเล่นในด่านต่างๆเนาะ ถ้าเราเข้ามาเล่นในส่วนของจักรวรรดิ อันนี้เราเรียกว่าจักรวรรดินะ ก็คือการตีเมืองนั่นเองนะคะ เนี่ย ถ้าเราเข้ามาเล่นตีเมืองแบบนี้เนี่ย เอ๊ะ มันจะจัดทีมยังไงนะ วันนี้ kukku ก็จะมาเจาะลึกในส่วนของการจัดทีมนะคะ เพื่อที่จะเล่นชิงเมืองให้ได้ดูกัน ก่อนอื่นเลยนะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราโจมตีเมืองหรือว่าครอบครองเมืองได้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีคนที่มาตีคืนด้วยนะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยเคยตีเมืองอันลู่อันนี้ไปแล้วนะ แต่ตอนนี้มีคนมาตีคืนไปนะคะ ก็คือแบบมีคนมาแย่งตีกลับไปนะ ตอนแรกเนี่ยก็กูมีประมาณห้าสิบ เออ เมืองที่ครอบครองเนี่ยมีประมาณห้าสิบ แต่ตอนนี้เหลือสี่สิบสี่ โอ้โห โดนแย่งตีไปเยอะมากเลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาตีคืนกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะทุกคนต้องเข้ามาดูในส่วนของขุนพลของเราก่อนนะคะ ทำการอัปเกรด skill ขุนพลให้ได้เยอะที่สุด โดยที่ skill ขุนพลเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเลเวลของเราแล้วก็เลเวลของขุนพลด้วยนะคะ เช่นขุนพลตัวนี้เลเวลห้าสิบสอง และเลเวลของ kukku เนี่ยเต็มที่ห้าสิบสองนะ เพราะฉะนั้นก็เลยอัพขุนพลได้แค่ห้าสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาอัพ skill เนี่ยให้เพิ่มขึ้น ตามเลเวลของขุนพลด้วย ไม่งั้นเนี่ยความแรงมันก็จะไม่เยอะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาอ่ะตัวนี้ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้ยังไม่ได้อัพไง <laughs> บางตัวเนี่ยยังไม่ได้อัพเลเวลก็ต้องอัพนะ อัพให้เลเวลมันเน่ จัดเลเวลหนักๆไปนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ อัพ skill ได้เพิ่มขึ้นด้วย อ่ะ ตอนนี้ทีมหลักของ kukku นะคะ อัพเลเวลเรียบร้อย ทุกตัวเนี่ยเลเวลอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะ แล้วนอกจากการที่จะอัพเลเวลแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะอัพขั้นได้ด้วยนะคะ อัพขั้นก็นี่มันจะเพิ่มตรงนี้นั่นเอง มันก็จะเป็นขั้นระดับสีเนาะ อย่างตอนนี้เนี่ยตัวของ kukku เนี่ยเป็นขั้นระดับสีม่วงไปแล้ว คือทำการแบบอัพมาเยอะมากจนกลายเป็นสีม่วงแล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะไล่สีกันมานะคะ ตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะเป็นนี่ เป็นไม่มีสีแบบนี้นะ เราสามารถที่จะอัพขั้นได้โดยการเก็บสะสมพวก material ต่างๆเหล่านี้ เจ้าพวกของเหล่านี้เนี่ยก็ drop ในการเล่นด่านต่างๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องหรือว่าจะเป็นในจักรวรรดิก็ตาม อ่ะ พอเราอัปเกรดแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม พอเราอัปเกรดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะบวกหนึ่ง บวกสอง บวกสามนะคะ จนเปลี่ยนสีจากสีฟ้าอ่อนนะก็จะกลายเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็จะกลายเป็นสีฟ้าเข้มๆนะคะ แล้วก็จะกลายมาเป็นสีม่วงนั่นเอง ก็ ถ้ามีตัวขุนพลสีม่วงๆแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเก่งพอสมควร แต่หลังจากนี้ก็ น่าจะมีเก่งขึ้นกว่านี้นะ แต่ kukku ยังอัพไม่ถึงอะนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทีมของเรานะคะ ตัวขุนพลของเราเนี่ยพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีเมืองคืนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเมืองที่สำคัญสำคัญของ kukku เนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่า โอเค เย่ชียังอยู่ เย่ชีเนี่ยมัน drop ตัวนี้ไง มัน drop อุ๋ยชีนะคะ ตัวที่ kukku มีใช้อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บเอาไว้นะ เดี๋ยวเรามา ตีเมืองคืนกันดีกว่านะคะ เป็นเมืองไหนก่อนดีนี่ละกันใกล้ๆนะ อันลู่ โอเค อันลู่นะคะ เข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเขาแบบมีพวกแบบขุนพลที่กันเมืองอยู่นะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น เอส เอส อาร์ เลยนะ เป็นกำเหล่งนะคะ โอ้โห น่าจะยากพอสมควรแต่ไม่เป็นไร เราลุยนะคะ มีตัวเดียวได้อยู่ โอเค กดโจมตีได้เลย จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราจัดทีมนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเท่ากูเข้ามาเล่นจักรวรรดิเนี่ย kukku จะ มีตัวแท้งสองตัว ก็คือนี่เลยตัวนี้ นะ มีตัว ซุนเกียน อ่ะ เป็นตัวแท้งตัวแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะโจมตีใกล้นะคะ ส่วนตัวที่สองเนี่ย kukku ก็จะเอาเป็นจูล่งมา ซึ่งตัวจูล่งเนี่ยมันก็จะสามารถโจมตีหมู่ได้นะคะ แต่ว่าซุนเกียนเนี่ยเขาไม่ได้มีท่าโจมตีหมู่เนาะ ซึ่งจูล่งเนี่ยเมื่อซุนเกียนตายสมมติ <laughs> สมมุติซุนเกียนไม่ไหวตาย จูลงจะได้แบบคอยแบบเป็น backup ให้อีกอีกคนหนึ่งนั่นเองนะ ก็คือมีมีสองตัว แต่ว่าถ้าเรามั่นใจว่า เฮ้ยทีมเนี้ยเราสามารถที่จะสู้ได้ง่ายๆ เน้นพลังโจมตีอะไรเงี้ย เราอาจจะเอาตัวที่โจมตีไกลมาก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ว่ากูจะจัดทีมไปแบบนี้ละกัน ก็คือ มีตัวแท้งนะ ซุนเกียนเนี่ยมันมี skill นะคะที่สร้างโล่ให้กับเราแล้วก็ทีมได้นะคะ เราก็เลยเอามาเป็นตัวแรกนะคะ จัดทีมยืนหน้าแบบนี้เลยเพื่อที่จะได้เป็นตัวแท้งรับ damage ให้กับเพื่อนๆนั่นเอง แล้วก็จูล่งนะคือตัวถัดมานะคะ ตัวแท้งเหมือนกันนะ kukku ก็เลยเอามาวางไว้ข้างหลังซุนเกียนแบบนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นกุยแกฮองตงอะไรแบบนี้นะคะ คือมันเป็นตัวที่โจมตีระยะไกลค่ะ kukku เนี่ยเน้นโจมตีระยะไกลเพื่อให้ไม่โดนโจมตีจากฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ด้านหลังนิดนึง แล้วก็มีหนึ่งตัวที่เป็นตัว support หรือว่าตัว heal นั่นเองนะคะ ก็คืออุ๋ยชี ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะได้รับตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเนาะ นี่ยังใช้อยู่ หลายๆคนเนี่ยที่เขาแบบเติมเงินเยอะๆ หรือว่าเล่นกิจกรรมบ่อยๆเนี่ยเขาอาจจะได้อัปเกรดไปเป็นแบบเล่าปี่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัว heal เก่งๆอ่ะ แต่ว่า kukku ยังไม่ได้นะ <laughs> ยังมีความกากอยู่ เพราะฉะนั้น kukku ก็เลยใช้อุ๋ยชีอยู่นะคะ อ่ะ ยังใช้ได้ดีนะ ยังใช้ได้ดี อุ๋ยชีเนี่ย kukku อัปเกรดเขานะคะ ทำให้ อ่า สามารถ heal ได้ทุกตัวแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ได้ อ่า โอเค เราจัดทีมประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรบกัน ป่ะ
戦が終わったら俺はとことん飲むぞ。
มาดูซิว่า เราจะสู้กำเหล่งได้ไหมกำเหล่ง ขอกด speed เลยแล้วกันนะ จะได้เร็วๆนิดนึงนะคะ อ่า ไม่ยากไม่ยาก คือมันมีตัวขุนพลน้อยไงเราก็เลยแบบค่อนข้างที่จะสบายนะคะ
俺は時々友達と過ごした時間を懐かしく思う。
ไม่ได้มีหลายๆตัว ถ้ามีหลายๆตัวอาจจะ
透明表彰。
อาจจะยากนิดนึงอะ
方向
นี่แน่ หุย สบายสบายอะบอกเลย เห็นไหม เอาชนะไม่ยากนะคะ เรียบร้อย พอชนะแล้วเนี่ยเราก็จะได้เมืองคืนมาทุกคน นี่ไง อ่า ได้อันลู่คืนมาเรียบร้อยแล้วนะ เมืองที่ครอบครองก็เพิ่มเรียบร้อย แต่ว่าเมื่อเราครอบครองได้อีกครั้งเนี่ยเราจะไม่ได้ของรางวัลแล้วนะคะ พวกของรางวัลเนี่ยมันจะมีของรางวัลที่แบบเราโจมตีครั้งแรกยึดได้ครั้งแรกเราจะได้ของรางวัลอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราเอาชนะได้แล้วก็ครอบครองได้แบบนี้เราจะสามารถเข้าไปลาดตระเวนได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นเมืองที่ มี drop ตัวที่เราใช้อยู่อย่างจูล่งแบบนี้เราก็เข้าไปกดลาดตระเวน สิบ ครั้ง แน่ มันก็จะเล่น เหมือนเล่นให้เราอะเล่นทวนให้เราอีกรอบนั่นเองนะคะ นี่ไง ลาดตระเวนนะคะ เราก็จะได้ของ drop มาตามปกติเลยนะ แต่เราไม่ต้องเสียเวลาเล่นนั่นเองนะคะ อืม นี่ได้ชิ้นส่วนจูล่งด้วยนะคะ ชิ้นส่วนจูล่งเนี่ยเอาไปอัปเกรดตัวจูล่งนั่นเอง อุ๊ย เฮ้ย <laughs> นี่นะ ถ้าสมมุติว่าเราลาดตระเวนบางทีมันก็จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ จะเข้าในฉากแบบนี้นะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ชิ้นส่วนของตัวขุนพลเพิ่มขึ้น ชิ เสียเวลาค่ะ เอามาอย่ารบกวนข้าอีก จะงงๆนิดนึงนะ อ่ะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนมาเพิ่มขึ้น เออ ได้มาสิบอันเนี่ย ก็ถือว่าโอเค level up เลย เมื่อกี้ไปตีเอาคืนมาได้หนึ่งเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตีกันต่อนะคะ ฉีชุน อ่า เมืองใกล้ๆเลย ฉีชุนเนี่ยมีใครคลุมคุมอยู่ ใครอะ ใครคุมอยู่ มองไม่เห็นชื่อ แต่ไม่เป็นไร ตี <laughs> ตีมัน
俺はいつでも
คนนี้เนี่ย kukku คิดว่ามีตัวแท้งตัวเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว เดี๋ยว kukku จะเอาจูล่งออกมา อืม จริงๆจูล่งอ่ะ พลังโจมตีโหดมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เอาออกมา เอาตัวอื่นลงไปแทนบ้าง
になるのは
นี่ kukku เอาตัว
あたしだけね。
ตัวนี้ไปแทน
戦が終わったら俺はとことん飲むぞ。
ก็จะยืนไกลนะคะ ตัวที่ kukku เอามาเนี่ย เป็นตัวที่ยืนไกลอีกหนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนจะมีตัวแท้งอยู่แค่ตัวเดียว ก็คือซุนเกียนนั่นเอง ซึ่งคิดว่าน่าจะชิวๆอ่ะ อืม นี่ไง ลุยเลย นี่แน่ โจมตีเข้าไป น่าจะเอาชนะได้สบายๆนะ เอาจริงๆอะ จะชนะละ นี่แน่ เรียบร้อย เอาชนะชิวๆมาก เราต้องเอาเมืองคืนมาทุกคน จริงๆ ถามว่าที่ต้องเอาเมืองคืนมาเนี่ย เพราะอะไรนะคะ หนึ่งเหตุผลก็คือเราเนี่ย เมื่อเราครอบครองเมืองได้เยอะขึ้นนะคะ เราจะสามารถอัพยศได้นะคะ ซึ่งตัวอัพยศเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนเมืองที่เรายึดได้ค่ะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย kukku เป็นบารอนหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราจะอัปเกรดไปเป็นไวท์เคานะคะ <laughs> นี่เลย ต้องมีเมืองที่ยึดได้ หกสิบ เมือง อีกยาวไกลเลยอะ ซึ่งถามว่าการที่เราอัพยศเนี่ยมันดียังไงนะคะ นี่เลยมันจะมีพวกค่า status ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อย่างเห็นไหมกลายไปเป็นไวท์เคาเนี่ย เฮ้ย เอ ที เค เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอช พี เพิ่มขึ้นเป็นหมื่น เฮ้ย คือดีงามมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> มันต้องอัพไง มันต้องอัพนั่นแหละยศอะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องครองเมืองให้ได้เยอะๆนะคะ อุ๊ย มาดูเมืองเจียงเซี่ยกันบ้างดีกว่า เมืองนี้ โอ้โห <laughs> ดูท่าทางโหดนะเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย ไปลองไหมล่ะ หุย เมืองนี้คือมีซุนเกียน คือเมืองนี้มันค่อนข้างใหญ่นะ มันก็เลยแบบจะดูโหดๆหน่อย มีซุนเกียนด้วยอะทุกคน และแถมยังมีขุนพลอื่นๆอีกตั้งสี่ตัว จะรอดไหมอะ
心配しないで。
ก็กูขอเอาตัวนี้ออกมานะเดี๋ยวจะเอาจูล่งเข้าไปแทน
先生はずっとここにいるわ。
小支流
โอเค
いざ参る。
เรามาลุ้นกันทุกคนว่าจะได้ไหม
結果は分かっています。
<laughs> มีซุนเกียนนะ ซุนเกียนน่าจะโหดมากอะ ซุนเกียนเป็นระดับ ยู อาร์ เลยนะคะ
処刑煉獄。
โอเค ในช่วงแรกเนี่ยกูจะพยายาม จะพยายามไม่ใช้ skill นะ เก็บไว้ก่อน เก็บ skill เอาไว้ใช้แบบในกับตัวโหดๆไง เดี๋ยวขอโจมตีหมู่ไปสักหนึ่งรอบนะ เพราะว่าตัวตัวมันเยอะค่ะ โอเค เก็บ skill ไว้ก่อนทุกคน ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้ มาแล้วซุนเกียนจ้า มาแล้วต้องจัด skill หนักๆเลยนะคะ มาทุกตัวแล้วเนี่ย
百歩千両。
ยิงเข้าไปอื้อ
ただの子供のいたずらに。
อุ๊ยเขาใช้ skill เหมือนกัน
処刑
นี่ ป้องกันก่อน เพิ่มพลัง damage โอ้โหโอ้โหกระ กระเด็น เมื่อกี้กระเด็น เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ ซุนเกียนเขานะคะ ใช้ skill ทีนี้ป้องกันได้ทุกคนเลย โอเค เมื่อกี้มี skill ป้องกันอยู่ kukku ก็เลยไม่กด skill นะ ต้องคอยดูจังหวะด้วยนะคะ นี่แน่ เหมือนเขาลดพลังโกรธเราอะ เฮ้ย เกือบแล้ว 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 เย้ ขอฮิวหน่อย ขอฮิวหน่อย
回復。
โอเค เยี่ยมมาก ต้านไว้ก่อน ปึ๊บ นี่ มาอีกแล้ว skill มาอีกแล้ว กด skill เก่งเหลือเกิน นี่แน่ เอาไปคืน
戦場を貫かん。検査の陣。
ฮิวเก่ง ฮิวจังเลยหืม จูล่ง จูล่งจัดหนัก เรียบร้อย เหลือคนเดียว เฮ้ย คนเดียวเท่านั้น เย้ เรียบร้อยนะคะ เอาชนะไปได้ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยาก ได้อยู่ เราไม่มีคนตายเลยอะ งอ <laughs> เลอค่าไหม อุ๊ย แล้วก็เป็นการยึดเมืองครั้งแรกด้วยนะคะ ก็เลยได้กล่องรางวัลมาด้วยนี่ ได้ไข่ทองด้วยทุกคน เลอค่า ฮ่าฮ่า ตอนนี้เนี่ยเมืองที่ครอบครองนะคะ เป็น สี่สิบเจ็ด เมืองแล้วนี่ตรงนี้ ตรงนี้มันดูขาดขาดเนอะ มันควรจะแบบ <laughs> แล้วตรงนี้เป็นแบบหย่อมหนึ่งคืออะไร มีหย่อมหนึ่งตรงนี้นะ อ๋อ แล้วก็สำหรับเกมสามก๊กโมเอะนะคะ ยังมีฟังก์ชันพิเศษ อ่า ถ้าใครยังไม่รู้แล้วก็ Kukku จะให้ดูตรงนี้ค่ะ เมื่อเรากดที่ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นเครื่องหมายเหมือนกับหยุดที่มุมซ้ายบนนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าบาดเจ็บชาย บาดเจ็บหญิง เอ๊ะ มันคืออะไร ถ้าเรากดเปิด นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบาดเจ็บเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ลุย
俺を止めるものは何もない。
โอ้โหนี่ไง เมื่อตัวละครแบบบาดเจ็บหนักมากนะคะ ใกล้ตายค่ะ
死の矢を受けるがよい。
มันจะมีฉากขึ้นมานะ เป็นฉากเหมือนกับแบบ เฮ้ย โดนแบบ โดนบาดเจ็บอ่ะ เสื้อผ้าก็เลยหลุดรุ่ยนิดนึง อื้อหือ บอกเลยว่าอยากจะให้ตัวขุนพลบาดเจ็บมากๆนะจุดนี้นะคะ
戦が終わったら俺はとことん飲むぞ。
<laughs> ถ้าเราไม่ฮิว ถ้า นี่ โอ้โห มีความโชว์แผงอกเล็กๆ อื้อหือ
処刑煉獄。
คือถ้าเราไม่ฮิวเนี่ย จะเห็นว่าเราจะได้มีความโชว์กันแบบนี้ทุกคน จะดีเหรอ <laughs> จะจะตายนะ <laughs> จะตายเอานะ สงสัยต้องฮิวแล้วล่ะ นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งนะ สำหรับเกมสามก๊กโมเอะค่ะ บอกเลยว่า กำเดาจะไหล เล่นแล้วนี่ต้องแบบถอนหายใจเฮือกเลยนะคะ
別れの味が
อื้อหื อ กุยแก
こんなに寂しいと
หน้าอกขาวมากทุกคน <laughs> นี่คือตั้งใจให้ตัวละครตายเลยนะ
思いませんでした。先生にひどいことしないで。
อื้อหือคุณพระ <laughs> ตายแล้ว อุยชีทำไมอึมมากนะคะ <laughs> อุยชีอึมมาก นอกจากจะฮิวได้ก็ยังอึมมากด้วย <laughs> สุดยอดไปเลย
了解。
นี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะของเกมสามก๊กโมเอะนะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยไม่อยากดูแบบอุ๊ยดูแล้วเขินจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะปิดฟังก์ชันนี้ได้นะคะ
了形回復。
ก็คือปิดตรงนี้นั่นเอง อ่า เป็นโบนัสเล็กๆ อืม สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็น่าจะชื่นชอบพอสมควรนะคะ หลายตัวละครมากๆ เราสามารถที่จะ เอาตัวละครของเราเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะแบบ ขอดู นี่รู้สึกหื่นไปไหม รู้สึกตัวเองหื่นไหม เออ เดี๋ยวขอเลือกอึมๆเลยนะ ขอเลือก <laughs> นี่ เป็นคนยังไงเนี่ย
頼りになるのは
อ่ะ
私だけね。
เดี๋ยวจะเอาผู้หญิงไปนะทุกคนเอาเอา
戦いは優雅に勝つものだ。
เอาสาวๆไป เอาสาวๆไปนี่เอาเตียวเซียนอย่างเงี้ย
飴はわらわより美味しいのですか？わらわに会いたいのかい？
อืม สาวงามในสามก๊กก็ต้องเอาไปนิดนึง
あらあら、
อุ๋ย อุ๋ยชีดูไปแล้ว เอาอุ๋ยชีออกไปก่อน <laughs> ดูแล้ว ดูแล้ว ขอตัวอื่นบ้าง อ่ะ นี่เลย อื้อหือ จัดมาให้แบบจัดหนักเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าสาวๆเนี่ย จะน่าดูแค่ไหนทุกคน ลุย
わらわの舞を。
แล้วก็ไม่ลืมที่จะเปิดด้วย นี่ จัดไป
我が輩の力を苦痛と破滅による
รอบนี้เนี่ยได้ดูกันยาวๆแน่เลยนะคะบอกเลยว่า
死と苦痛をもたらすだけだ。
อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ <laughs> ออกแนวเถื่อนได้ฉันเถื่อนไปหรือเปล่า นี่ไงโอ้โห
油断したか
สีขาว สีขาว
こんなところまで
<laughs> อื้อหือ
来たのに。
เขาเรียกว่าโบนัสจริงๆ เอ่อ คนอื้อหือแต่ละคน
主はせっかちですね。
แต่ละคน สุดจริงอ่ะทุกคน พูดเลยนะ อื้อหือ จางซุนหัวใหญ่มาก <laughs> จางซุนหัวใหญ่มากค่ะทุกคน นี่สามารถบอกขนาดของแต่ละคนได้เลย
そんなにじっと見つめられる
โอ้โห มาเป็นดับเบิลแบบนี้ <laughs> ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีแบบ
恥ずかしくなりますわ。
หืม แฟนโบนัสให้ทุกคนได้ดูอะไรแบบนี้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนคงชื่นชอบนะ เอาไว้เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะให้รีวิวเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์ถาม kukku ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ก็จะติดหนักมากสำหรับเกมนี้นะคะ สามก๊กโมเอะนะคะ เราจะมารีวิวแล้วก็มาเจาะลึกเรื่องต่างๆให้ได้ดูกันอีกแน่นอน ติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ kukku ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ